เคยมองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วสงสัยไหมว่า ดาวเหล่านั้นร้อนแค่ไหน เราไม่สามารถเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปจ่อที่ดวงอาทิตย์ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้อุณหภูมิของสิ่งที่อยู่ห่างออกไปหลายล้านกิโลเมตรได้อย่างไร คำตอบมันเจ๋งกว่า และร้อนกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยครับ ตั้งแต่เทอร์โมสโคปยุคแรกของกาลิเลโอ ไปจนถึงเลเซอร์ที่ทำให้อะตอมเย็นลงจนเกือบถึงศูนย์สัมบูรณ์ เราได้สร้างเครื่องมือที่สามารถวัดความร้อนในขั้วที่เย็นที่สุด และร้อนที่สุดในจักรวาลได้ และส่วนที่บ้าที่สุดก็คือ เราสามารถวัดอุณหภูมิของดาวได้ เพียงแค่ดูสีของมัน ดาวสีน้ำเงินหรอ ร้อนระอุเป็นไฟ ดาวสีแดงหรอ เย็นกว่า แต่ก็ยังหลายพันองศา ดังนั้นหากคุณเคยสงสัยว่านักวิทยาศาสตร์สามารถอ่าน ความร้อนของจักรวาลได้อย่างไร โดยที่ไม่ได้สัมผัสมันเลย คุณจะต้องชอบเรื่องนี้แน่ ๆ ดูวิดีโอเต็มตอนนี้เลยนะครับ แล้วมาค้นพบว่าเราวัดทุกสิ่งได้อย่างไร ตั้งแต่ห้องปฏิบัติการที่เย็นที่สุดบนโลก ไปจนถึงดาวที่ร้อนที่สุดในจักรวาล